ต้องให้เรียกทุกวัน <laughs> แม่ต้องเรียกทุกวัน ไปกลับบ้านลูกไป ไป โอ้ยนอนนอนดีใจดีใจดีใจ ดีใจดีใจ นอน ดีใจ ไม่ต้องมาเรียกจากตรงนี้ จากบนต้นไม้นี้ทุกวัน แถวนี้ทุกวัน เอาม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 าแม่อุ้มแม่อุ้มแม่อุ้ม แม่อุ้มแม่อุ้มแม่อุ้มอุ้ยอุ้ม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  อุ้มดำกลับบ้าน อุ้มดำกลับบ้าน มาเข้ากรงแล้วเดี๋ยวลูกแป๊บนึงเดี๋ยวแม่เทข้าวให้ แม่เทข้าวให้นะ ลูกนั่งดูรถ แม่มานั่งแม่มายืนเฝ้าลูก แม่ยืนเฝ้าลูกครับลูกนั่งดูรถครับผม โอ้ยออกมานั่งเล่นหน้าบ้านครับผม ออกมานั่งเล่นหน้าบ้านครับ ดูรถวิ่งไปวิ่งมา ดูรถวิ่งไปวิ่งมา ออกมานั่งเล่นนะลูก รับลมทุกวัน มานั่งรับลมทุกวันนะลูก นั่งรับลมทุกวันครับ ยุงก็เยอะลูกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเข้าบ้านนะลูกนะนั่งแป๊บเดียวนะลูกนะ เห็นไหมเนี่ยยุงเยอะลูกยุงเยอะเห็นไหม เห็นไหมลูก ยุงเยอะมากเห็นไหมลูก เข้าบ้านนะลูกนะ เห็นไหมรถก็เยอะเห็นไหมลูกรถก็เยอะเห็นไหมนะลูก เห็นไหมเข้าบ้านนะลูกนะไป ไปเข้าบ้านกันไปไป ไปเข้าบ้าน ไป มาเข้าบ้านกับแม่ไปไป ไปเร็วๆมามา หนู หนูเข้าบ้านลูกไปไป ไปเร็วๆ คนเก่งครับ ไม่อยากกลับ อยากนั่งอยู่อย่างนี้ แม่ก็ต้องเฝ้าอยู่อย่างนี้แหละ
ยืนตรงไฟดีกว่า
มาลูกมากินข้าวยายเย็นไฟจะได้สว่าง ไปเร็ว ไปกินข้าวลูก
ไปบ้านเข้าบ้านไม่ต้องตามยาย
ไปเข้าบ้านนะลูกนะกินข้าวนะ มาลูกมา
งอนใช่ไหมมันเรียกงอนเหรอ
มา งอนไปหายาย ไปหายาย
สียายไปสียายมันงับยายเลยมัน ไม่เล่นด้วยหรอก